ยกโชว์หน่อยน้องพิมพ์หน่อยดู
ปาด
อ่าดูพี่น้องดู ขยำให้เข้ากันเดี๋ยวเรามาดู เนื้อเด่นแป๊บหนึ่งทำไมมันหอมจังเลยเนี่ยโอ้ดูสีสันนะครับ ต้มแซ่บต้องอย่างนี้ พริกป่นเดี๋ยวขอขอแสงหน่อยเอออย่างนี้ใช่ไหมอ่าพอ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  ปาโตสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับพี่น้องดู โอ้โห
ลุงเด่นจะเออลุงเด่นสิเฮ็ดหยังมื้อนี้
ฮะ ปาโต เนื้อสวงข้างอันนี้นีดาเขาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
ค่ะ
มันจะสุดๆเลยเวลาต้มมานี่มันจะ ฟูขึ้นมาเคยกินไหมก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่ เนี่ยเนื้อสวงข้างนี่ครับสุดยอดเมนู
ค่ะ
แต่ว่าเราคงจะไม่ได้ตุ๋นมั้งดูไฟวันนี้ครับ <laughs> พาสาวๆมากินเนื้อย่างกันดีกว่าวันนี้หรือว่าหญิงดาจะทำกินต้มแซ่บไหม
เอาต้มแซ่บจักหน่อยเนาะ
เดี๋ยว ทำต้มแซ่บสักหม้อหนึ่งนะครับวันนี้เรามีเนื้อซวงข้างของวัวนะครับย่างไฟอ่อนๆนะเดี๋ยวนะ
จ้ะ
<laughs> แต่ว่าต้องรอแป๊บหนึ่งอ่าแล้วก็ตำถั่วตำแตงกินกันสวนครัวลุงเด่นเดี๋ยวลุงเด่นขอยกโชว์หน่อยน้องพิมพ์หน่อยดู
ปาด
อ่าดูพี่ลองดู นี่เนื้อมันหนานะครับไม่ใช่เห็นบางกันเห็นไหมเนี่ย
มีเนื้อตรงนี้ก็เนื้อนี่ก็เนื้อ
เนื้อหมดเลยเวลาเขาเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อ จะจะใช้ส่วนนี้แหละเป็นเนื้อเนื้อตุ๋นนี่ครับเนื้อส่วนข้างเนี่ยมันจะออกมาดูดูกล้องดูใกล้ๆนิดนึงเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันจะน่ากินอย่างนี้นะครับเนี่ย
อ๋อ
โห ย่างก็ใช้ได้กินกับข้าวเหนียวเนาะ
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว
รอให้ไฟมันสงบแป๊บนึงแล้วก็ลุงเด่นกับทีมงานขอเตรียมของแป๊บนึงครับเดี๋ยวเรา จัดเมนูเด็ดๆกันแน่นอนวันนี้รอติดตามนะครับพี่น้องเออ แปดร้อยบาทนี่ อ่าเอายังไงยิงดาเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ เอาสไตล์เอาขวางขวางทางไหนดี
เอา
อันนี้ย่างแม่นบ่
โอ้
เออ
โหนี่ย่างอร่อยนะนะย่างแบบแห้งๆเนาะ
ค่ะ
กินกับส้มตำกินกับตำไม่แหละเดี๋ยว
เฮาย่างเฮาตัดเป็นชิ้นใหญ่ๆย่างย่างแล้วเราจะมาซอยทีหลังบ่
ได้เอาเป็นเอาเป็นยาวๆเลยเนาะ
แผ่นๆเลยอะเนาะ
ครับ เอาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยสาวๆจะหมักยังไงก็ ให้สิทธิ์เลยนะวันนี้นะ
หมักไหมหรือว่าเราน้ำตำน้ำจิ้มเอาแค่โรยเกลือแล้วก็นี่ไหม
หมักก่อนหมักก่อน
หมักเกลือก็ได้หมักธรรมดาอย่างเงี้ยเนาะหมักเกลือก็อร่อยนะ
เออหมักเกลือแล้วเรา เอาน้ำจิ้มดีกว่า
มันเยอะนะครับเนื้อพวกนี้นะทำเทอมก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่นะเนื้อแดงๆอย่างนี้นะครับเอาไปทำเป็นเอ่อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนี่ยร้านปกติเนื้อพวกนี้จะไม่ทันแม่ค้าที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวนะครับเพราะว่าแม่มันบอกเลยว่านี่ ร้านใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมาจองไว้เลยเซตเนี่ยเขาจองเขาก็เอาไปตุ๋น ตุ๋นหลายๆชั่วโมงครับมันก็จะหนาขึ้นมาแล้วก็สับๆเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย นะครับคนนี้ชอบนิยมกัน เดี๋ยว โรงเรียนก็จะต้มต้มไว้หน่อย เผื่อเป็นทำต้มแซ่บก็ได้ครับต้มแซ่บต้มขมนะแล้วแต่คนชอบ ต้มแซ่บแล้วก็ตุ๋นไว้เรื่อยๆอย่างนี้แหละใส่แต่ข่ากับตะไคร้พอใบมะกรูดพอ ถ้าจะมาปรุงก็ใส่พริกป่นใส่มะนาวใส่น้ำปลาหรือจะต้มแซ่บ หรือจะไปอ่อมไปอุเพี้ยได้หมดครับอันนี้ส่วนนี้โรงเรียนจะเอาไป ตุ๋น ตุ๋นหม้อใหญ่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้ยิงดาเขาหมักเดี๋ยวย่างกันเลยครับ ตุ๋นมาสุดยอดนะครับเนี่ย พวกนี้พวกไอ้พวกนี้มันจะฟูมาเลยนะมันจะมันขยายขึ้นมาเท่าตัวครับ
มันเดียวกันกับมัน
อันเดียวกัน ตรงนั้นก็ได้
ขยำให้เข้ากันครับ นี่ เอายินาโชว์หน่อยเรียบร้อยนะครับปลาโช นี่
มันใหญ่อยู่เด้
เนื้อย่างสูตรยิงดาครับจัดเลยไฟถ้าไฟแรงเดี๋ยวเขากลับบ่อยๆแล้วเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ โอ้เย็นๆบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แสงกำลังสวยเห็นไหมป้าโชกินเมนูนี้โอเคแน่นอน
โอ้ไปก่อน
อ่ะปิดไปปิดฝาแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับตั้งน้ำเดือดเดือดก็จะทำต้มแซ่บสักจานหนึ่งนะครับอันยังไม่ได้ใส่ตะไคร้กับข่านะยังไม่ได้ไปขุดต้มนี้ไปก่อนได้ครับอุ้ยเดี๋ยวก่อนผมมีสูตรในการต้มเขาบอกต้มอย่างนี้ต้มแบบน้ำพอดีนะ ใส่ไปเลยครับ ต้มไฟไปเรื่อยๆนะครับต้มแป๊บเดียวก็พยายามช้อนฟองออกแล้วก็ ข่าตะไคร้ขุดไปขุดเองมาจากสวนโรงเรียนนะครับก็ใส่ไปเลย ปิดฝาใส่เกลือนิดหน่อยตุนไว้นานๆเอาจนเปื่อยนะครับถ้าอยากให้มันเปื่อยไวก็มะละกอสักลูกนึงมะละกอเล็กๆครับใส่เข้าไป เนื้อจะนุ่มขึ้นมาแล้วก็ได้กินไวเดี๋ยวใส่หม้อไฟ ต้นหอมผักชีพริกป่นมะนาวใส่เป็นต้มแซ่บอร่อยแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเนื้อเราดีกว่าสุกหรือยังเนาะ โอ้ การันตีเรื่องข้าวคั่วหอมนะ
ค่ะ
ตำเองครับข้าวคั่วที่นี่นะเดี๋ยวโรงเรียนมาดูเนื้อหน่อยเป็นยังไงน้องพิมพ์เปิดให้เปิดให้โรงเรียนดูหน่อย หอมแล้วนะเนี่ย หอมหอมเนื้อย่างครับ พิสูจน์กันหน่อย โอ้โหสีสันนี่ ปลาตัว กลับไปไหมเราจะร้อนกลับไปร้อนไหม
กลับรอบหนึ่งแล้วดิ
อืม
ลองดูตรงอันนั้นน่ะ
โอ้เหลืองอลามชามเลยอ่ะ
โอ้งามแท้
นี่ครับ ยังเพิ่งกลับเนาะ
อืมเพิ่งกลับ
โอเค นี่ครับสีเหลืองอลามชามสีทองนี่ครับป้าเดี๋ยวทำน้ำแจ่ว ยิงดาก็ทำแจ่ว ทำตำข้าวคั่วใหม่ๆครับทำแจ่วแล้วก็ทำส้มตำกินกัน โอ้น่ากินน่ากิน โอ้บรรยากาศสวนโรงเรียนอีกสักหน่อยนี่เรามาแคมปิ้งมาปิกนิกกันนะครับเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว มาดู พระอาทิตย์ตกหรือจะเอารถมาเป็นรถบ้านก็ได้นะน้องพิมพ์เนี่ยจอดตรงที่เดิมเนี่ย
เอาไหม
นี่นี่เอาตรงนี้นี่
ฮะ
เอาไหม
ฮะ
เอาตรงนี้ดีกว่า
นี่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 
จอดตรงที่เดิมมาเลย วี ไอ พี
มีรอยอยู่
ยังมีรอยอยู่รถรถน้องพิมพ์ติดลมเมื่อวานครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูครับพี่น้อง ปลาพี่น้องบรรยากาศตอนเย็นๆสวนลุงเด่นครับ สวยมากวันนี้พระอาทิตย์ครับ นี่ โอ้โหเนื้อย่างก็ส่งกลิ่นหอมนะครับบรรยากาศดีๆทุ่งนาก็เขียวข้าวก็ตั้งท้องนะครับรอเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับปีนี้นะ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ครับปีนี้โอ้บรรยากาศก็สวยครับ วิวสวยมากจนสาวๆทนไม่ไหวครับก็เลยไปถ่ายรูปเช็คอินกันนู่น พระอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้นพี่น้องอ๋อตกไปแล้วครับ หันมาเอากล้องแป๊บเดียวพระอาทิตย์ ลับขอบฟ้าไปแล้วครับแต่ว่าแสงก็ยังเยอะอยู่นะครับช่วงนี้ สาวๆเขาถ่ายรูปเช็คอินกันอยู่ครับอยู่กลางป่าเลยพี่น้องดู เดี๋ยวลองมาดู เนื้อเด่นแป๊บหนึ่งทำไมมันหอมจังเลยเนี่ยโอ้ดูสีสันนะครับ โอ้ได้ที่แล้วนะนี่ครับนี่พี่น้องดูครับโอ้โห ขออย่าใช้มือเลย อู้ นี่ครับโอ้โหร้อนๆเลย ป้าด สุดยอดอลังการครับนี่ มาแล้วครับพี่น้องเป็นยังไงสาวๆวิวสวยไหม
งามงามพระอาทิตย์
ป้าดโถหญิงดา
โอ้ ค่ะ โอ้ยสีงามเนาะ
ดู
หอมแท้หอมหอมหอม
นี่ครับ โอ้โหเดือดตุบๆตับเลยเหนียวหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองชิมดูมาป่าชิมตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวใกล้สุกแล้วเดี๋ยวให้สาวๆทำส้มตำรอเลยเนาะ ชิมหน่อยไหมนะยิงดาชิมไหมอ่ะ
โอ้ยลองเดี๋ยวคอ
นี่พี่น้องมาดูนี่ใกล้ๆเดียวว้าวมาดูนี่ครับ หั่นกันอย่างนี้เลยนะ นี่นะ
โอ้หอมมากเลยลุงเด่น
นี่โอ
อู้กำลังพอ้ดี
อ่ะยิงดาเอาไป
แต่
เหนียวหรือเปล่าวะเหนียวหรือเปล่าวะอ่ะน้อง
อาวุธเฮาไปไหน
ปาด
พิมพ์ชิมหน่อย
โอ้ยปาด
หอมแท้ว่าพี่
โอ้ยนี่น้องพิมพ์อาจจะชอบอย่างนี้มีเดียมหน่อย
เออแบบนี้แหละ
มันหนาเนาะ
อืม
ใช่
ชิ้นเวลามัน
มันเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในแบบนี้เหรอ
อืม
อ่ะลองชิมดู
ห่อนบลาลุงเด่น
อืมอืม หอมอยู่แล้ว
หรือว่าจะเอาแบบแห้งๆก็มีนี่ให้เลือกหลายรูปแบบครับ ลองชิมดูก่อน
ลองลองลอง
ถ้ามันโอเคเดี๋ยวเราตำส้มตำเลย
อืมแบบ มันหอมเดิม
แอนหมักเองชมเองครับยิงดา หมักเองชมเองเป็นยังไงเหนียวไหมเหนียวหน่อยหนึ่งไหม
ไม่เหนียว
บ่เหนียว
อ่ะกล้องมาดูใกล้ๆนิดนึงผมจะชิมตรงนี้
ไม่เหนียว
นี่เลยนะ นี่เนี่ยตรงนี้เวลาเขาทำก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ครับมันจะเป็นสามชั้นอย่างนี้นะแล้วเขาก็ สามชั้นวัวครับเนี่ย ใช้มือเลยดีกว่า
อ๋อถ้ามีสุกแล้ว
อืม มีสุกแล้วเนาะ
อืม
นี่ ชิมดู เหนียวไหม
ไม่เหนียว
ไม่เหนียวเลย
ไม่เหนียวเลย
อืม
อืมอร่อย
เขาคิดว่ามันมีอันนั้นว่ามันสิเหนียวเนาะ
โอ้หมักดี ทำไมมันหวานเนี่ย
<laughs> มันหวาน
ทำไม
เพราะว่ามือมัน
มัน
อืม
ขย้ำมากเกินไปปะ
อืมอืม
กินกับตำบักหุ่งพอดีเด้อ
หวาน อืมอร่อยอ่ะเดี๋ยวให้สาวๆเขาย้ายไปอยู่ ในสตูดิโอเราดีกว่าตอนนี้แสงเริ่มจะหมดแล้วครับพี่น้อง
ค่ะ จ้ะ
โห นึกว่ามันจะเหนียวนะเอามาย่างอย่างนี้ไม่เหนียวครับหอมด้วยส่วนของ ภาคภาคกลางเราเรียกอะไรอะส่วนข้างเนี่ย มันเป็นมันเป็นเนื้อส่วนนี้ของวัวครับแต่ไม่ติดที่มันติดกับกระดูกซี่โครงนะครับมันเป็นเนื้อส่วนเนี้ยได้ดูสีสัน นี่ป้าโถ น้ำลายไหลเลยยิงดา นี่โอ้โห
เอื้อ
อะไร น้ำปลาร้าเอา
กระเด็นกระดอน
เดี๋ยวจะหั่นให้ดูพี่น้องมาดูใกล้ๆเนี่ยนะจะกินแล้วนะ อย่างเงี้ยน่าอร่อยนะเนี่ยโอ้
ใส่หรือยัง
ยาก
อร่อยดีนะ นี่ครับสีสันแบบ
โอ้ my god
นี้เลยเนาะเดี๋ยว
ก็ตอนบาง
หั่นดู
เดี๋ยวจะเสียชื่อใส่ตอนด้วย
โอ้ นี่แห้งๆอย่างนี้เลยครับ กินกับส้มตำนี่ อืม ไม่เหนียวไม่เหนียว
ตอนตอน
ดู
โอ้หอมคักแน่แต่ลุงเด่น
โอ้ น่ากินมากเลยครับเนี่ยตัวเนี้ย หั่นอย่างนี้เลยนะ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไหนไม่ไม่มีตรงนี้นี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ เขาต้องนิยมตรงนี้เลยส่วนมากจะ ไม่ทานร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะตรงนี้นะ ปกติไปนี่จะไม่ค่อยมีนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเอาไปหมด ปลาตัวน่ากินมาก
ทำได้ไร
โอ้
โอ้
น่ากิน
เป็นตาแซ่บใช่ปะ
นี่น่ากิน ขอชิมหน่อยนะ
กับบ่บ่เหนียวมันบ่ลุงเด่น
ไม่เหนียว หอม อืมกินแล้วร้อนเข้ามันดูเนี่ย อืม นี่ดาหมัก
ชิมสิ
นี่ดาหมักดีมากอืมควันกำลังออกแล้วครับ ไม่เหนียว
แบบทุกเหรอคะ
หมักเค็มพอดีพอดีอ่ะ
เข้มบ่
เค็มพอดีอร่อย
เค็มพอดีอ่ะ
อืม เป็นไงแซ่บป่ะ
แบบ
อืมหวาน
หวาน หวานยังโมโหนะ
มันหวานเนื้อหรือหวานอะไรเนี่ย หวานมากเลย อืม
ไม่ใช่จานไหน
วางมันนี่แหละ ใส่ได้เลยนะ ไม่กินมันแข็งเลย เอาน้องพิมพ์จับจองที่นั่งได้เลยค่ะ
รู้สึกแค่ค่ะ
แม่น
อันนี้อ่ะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วจับจองที่นั่งก็ได้เลยนะครับ เราจะเริ่มกันแล้วนะครับ เอา เอาดู
ถึงนะพี่
แล้ว เริ่มใจอย่างหรือเปล่า
บริ
ผงนัวหรือยัง
ใช่แล้ว
ใส่แล้ว
พอละพอละ ไปบ่แซ่บก็ไปหาหมอแล้ว
เอากล้องมันดูใกล้ๆ จ้าชม
ไปบ่แซ่บไปพบแพทย์นะจ้า
โอ้ยกลิ่นนี่มันหอมอีหลีเนาะแห้งย่างแห้งหอมเนาะ
ถ้าใครกินไม่อร่อยนี่ไปหาหมอเหรอ หมอหมอหมออะไร
ถือว่าผิด
หมอกับโรคกระเพาะหมอ
ถือว่าผิดปกติแล้วนะ
ฟัน หมออะไรดีเนาะ น่ากินมาก นี่นุ่มๆเลย กินบนใบตองนี่เนาะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟบนใบตองนี่ครับ นี่แบบบ้านๆบ้านทุ่ง น้องดู
คนแจ๋วคนแจ๋ว
โอ้ ยังเหลืออีกเยอะยังเหลืออีกเยอะ มาถึงเวลา กินกันอย่างเงี้ยเนาะแบบบ้านๆครับ โอ้นี่ก็น่ากินอ่ะโอ้นี่อันนี้นี่ฉ่ำมากเลย
กินข้าวเคียงเลย
คาเคียงเลยนะ เดี๋ยว
ผักใส่ผักว่าพี่
ขอชิมส้มตำหน่อย เวลากินกินกับกระถินที่เราประเด็ดมาใหม่ๆนี่ครับ ถ้าบางคนก็กินกับชะอมก็ได้นะ อุ้ยท้องร้องเลย ท้องใครร้องอ่ะเมื่อกี้
เออบ่แม่นเด้อ ปลาหยอดผักกระถิน
อืม เผ็ด
กระถินกระหยอดใหญ่ๆ
ต้องม้วนๆกินอย่างนี้เลยเนาะ
ใส่มือเนาะมื้อนี้อาหารเฮา
ไม่มีมะกอกมั้ง
เออ
อ๋อมีอยู่ไงหรือว่า
อืม อร่อย
โมมอ่ะ
อืม
อืม กินกับกระถินคือแซ่บแท้
อืมก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ
เนี่ย
หอดประกอบ
ต้องกินตำแบบบ้านๆเลยครับ
จ้ะ
คือคุยอะไร
ค่ะ
ส้มตำนี่อร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่น้ำปลาร้านะเนาะ
ค่ะ
ครับนี่น้ำปลาร้าเข้ามาเนี่ย นี่น้ำปลาร้าจะทัน เด็ดมาก เนื้อหั่นแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ไม่เหนียว นุ่มดี
โอ้บักกอกคือแซ่บแท้
เวลากินก็กินอย่างนี้เลย นี่นะครับยังเหลืออีกตั้งสองชิ้นนะมาเด้อพี่น้อง
กลัวว่า
ใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาก็มากินข้าวกับลุงเด่นกับน้องพิมพ์กับ
มาแสบน้ำกัน
หญิงดา
ค่ะ อืม หอมชื่นแฮะ
เนาะกินอร่อยดี
น้ำจิ้มก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ <laughs> มันแซ่บ
โอ้น้ำจิ้ม เดี๋ยวเอาเอาจิ้มน้ำปลาร้าก็ได้ อุตส่าห์คั่วข้าวคั่วใหม่ๆนะยังไม่ได้ทำน้ำจิ้มครับ
เอาพริกมาใส่
เดี๋ยวยีดาลองลองแรกให้ดูสักชิ้นนี้แบบอยากเห็นแบบตอนแรกแบบใกล้ๆ
อ๋อ ไปเถอะนะ
ปาดเลยก็ได้เลย
ได้ไหม
ปาดยังไงก็ได้แล้วแต่เธอเลย
เอามันก็บ่มันก็มันเป็นเหมือนมีมันแทรกบ่ลุงเด่น
ครับมันเป็นหมูมันเป็นสามชั้นของวัวครับตัวนี้
เออเนี่ยอุ้ยฟังเสียงดูกรอบนอกนุ่มในเด้เนี่ย
มันหมูกรอบอ่ะ
เพิ่นน่ะว้าเถอะเพิ่นน่ะเบิ่งแหน่เนื้อฉ่ำๆออกมาโอ้
ข้าวเหนียว ครับ โอ้มันสามได้สามชั้นเลยเนาะนี่ครับข้าวเหนียวอุ่นๆสักปั้นหนึ่งนะครับน้ำจิ้มแจ่วเปรี้ยวๆหน่อยหนึ่ง
ค่ะ เนาะ ป้าที่โทเพิ่นน่ะ เบิ่งแหน่พิมพ์
น้ำน้ำพิมพ์ชิมชิมดูหน่อยคนละอัน
เพิ่นน่ะพิมพ์ ป้า
สามชั้นมันครับ
เอาในเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
อืม
ไม่ร้อนแต่อร่อย
บ่เหนียวเนาะ
อืม
ลองชิมดู หอมดีนะเนาะ ส่วนนี้เอามาย่างถือว่าถือว่าเด็ดครับหอมดี อืม
อืม
เนี่ยร้อนๆควรออกอย่างนั้นแล้วกินกับข้าวอุ่นเข้าไป หรือกินกับส้มตำ
ตรงตรงตรงข้างนอก
เอาบอกว่าไม่เหนียวบอกว่าไม่เหนียว
ตรงข้างนอก
โอ๊ยอย่าลืมต้มแซ่บนะกำลังต้มกำลังตุ๋นอยู่
แหล่คำใหญ่ไปบ่
นี่ เดี๋ยวรอต้มแซ่บรอแป๊บหนึ่งกินกันไปกินกันไปเรื่อยๆครับกินกับส้มตำกินกันนี่แหละอร่อย
ครับครับครับ
มาขอชิมนิดนึงอันนี้ก็ได้นะ
มันหอม
แห้งๆนะ กินไปนี่มันก็ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งนะครับเวลากินกับส้มตำเงี้ยจะอร่อย อืม
ย่าง
ย่างอร่อย ทำได้ครับ
ย่างน้ำหอม
มันเหมือนเป็นสามชั้นอ่ะ มันเลยหอม
ไม่เหนียวเลยเนาะ มันไม่เหนียวเลย
แต่ไอ้ต้มเมื่อกี้ไปชิมดูเหนียวนะแต่ว่าถ้าย่างมันไม่เหนียวเนาะ อืมนี่แตงแตงแตงอยู่กับ แตงขี้ไก่ ต้องกัดอย่างนั้นเลยยิงดาวไม่ต้องปอกเปลือกนะ
อืม
อืมมาพี่มันทะลุมา
นั่นเลย
อ๋อ
มาได้
นะอ้าวกัดชนนะ
อืมแกงก็อร่อย
อืมกรอบ
แกงกะหวาน
หวาน
อืมแกงหวาน
อืม
แกงขี้ไก่
เอาคลุกน้ำปลาร้าก็ได้หรอกเอ้า
แกง
น้ำจิ้มไม่ได้เดี๋ยวผมทำให้ น้ำปลา พริกป่น
น้ำปลาพริกไทย
อ่า มะนาวใส่
อุปกรณ์
ค่ะ
เรียบร้อยเลย เปรี้ยวๆสักหน่อยนะน้องพิมพ์ ใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วนี่ข้าวคั่วยิงดาวคั่วใหม่ๆใส่เลย
ครบแล้วเนี่ยอันนี้เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่พริก
ขาวๆนั่นคือไม่ต้องบอกกันนะครับว่าคืออะไร <laughs> หญิงดาเป็นคนใส่เองนี่
เป็นที่รู้กัน
ใส่มะนาวไปอ่ะน้ำปลา นี่ ครับ ออกเปรี้ยวๆวันนี้พาสาวๆกินเปรี้ยวๆหน่อยกินเนื้อย่างมันออกเปรี้ยวๆก็
จ้ะ
ได้อีกอรรถรสนะครับเมื่อวานก็จัดขมกันจน
เข้าไป
เพี้ยอย่างดี บีบมะนาวใส่
อืม
บักหน้าก็ก็ไปสัตว์
ใส่อีกมาทีนี้ที่จริงถ้ามีน้ำตาลใส่นิดนึงก็ก็หวานนี่อร่อยดีนะ แต่สาวๆเขาอาจจะไม่ชอบ
ผงชูรส
แจ๋วครับ ปลาโถน้ำจิ้มให้คนให้ดูหน่อย คุยคุยกันจนน้ำจิ้มแห้ง <laughs> คุยกันจนน้ำมันดูด ไม่มันโรงเรียนไปดูนี่มาต้มแซ่บโรงเรียนมาแล้วยิ่งดาโทรเลยนี่สับเลย
โทรเลย <laughs> โทรใส่
ฮะคุยเรื่องอะไรกันอยู่เมื่อกี้นี่
โดนเลย
ระหว่างที่เราพักเบรกเนี่ยเราคุยกันอะไรกันอยู่อ๋อหรือว่า
อะไรวะ
โทรอย่างเนาะ
หรือว่าผมกินอันนี้เยอะไปหน่อยผมเอาออกก่อนนะ
โดนเลย
อ่า
เด่นนี่
ทุบพริกขี้หนูสวนใส่บีบมะนาวใส่พริกป่นใส่นะครับเมื่อกี้ผมแอบเอาหอมแขกจีนใส่เข้าไปหน่อย นี่โอ้ดูดีดาครับ โอ้โหเข้าคอเลย
อาปากรับเลย
พอละอ่า
ร้อนดีบ่
เออ ต้มแซ่บ ลองชิมดูอาจจะเหนียวนิดนึงนิดนึงแต่ว่า ถ้าเป็นสาวๆเงี้ยกินได้ที่เหลือเราก็ตุ๋นกันอยู่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
นะ
เอาพริกใส่ก่อนเนาะลุงเด่น
จะใส่เลย บีบมะนาวใส่ใส่ต้นหอมผักชีใส่ผงนัวไปนะครับเมื่อกี้เติมน้ำปลาเติมมะนาว
ได้ระบักนาวเฮา
พริกป่น อ่ะนี่แล้วนี่นะ
จ้ะ
อุ้ย เนี่ยไปเลย
จวดโอ้
จวดครับแล้วก็
เห็น
อ่ะยิงได้ โรยนี่หน่อยนึง ต้มแซ่บต้องอย่างนี้ พริกป่นเดี๋ยวขอขอแสงหน่อยเอออย่างนี้ใช่ไหมอ่าพอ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  นี่ใส่น้ำปลาเข้าไปอีกใส่น้ำปลาเข้าไปอีกนิดนึง
จะได้แซ่บ
ชื่อว่าเขาให้เรียบร้อยแล้วครับ
ซิมเบิง
ๆซิมเด้อ
อ่า
ป้าคือหอมเถอะวะ หอมเนาะ
อืม
หอมพริกหอมหยัง
<coughs> น่ากินมาก
เอาเดี๋ยวตักให้น้องพิมพ์ก่อน
แสงแสงผมจะหมดเดี๋ยวนะ
ค่ะ
อ่ะนี่เพิ่มแสงให้
คุณนะ ป้าพิมพ์
ไม่จริงๆใช้ช้อนซดน้ำซุปไปเลย จะได้รู้ว่า
โอ้ย
รสชาติเป็นยังไง
เอาพิมพ์พิมพ์
นะครับ
คุณเด้บ่บ่เอาเองเด้เอาพิมพ์พิมพ์
ฮะ
เออเออเอออันเป็นคนปลูกแต่ให้อัน
<laughs> ร้อนร้อนนี่
มันห่อนนะ
นะ
ร้อนร้อนร้อนนี่
เฮาซิ
มัน
โยนให้เลยนะ
มมึงสิแหม
ห่อนนะ
ไม่หญิงดาต้องแอบชิมดูก่อนว่ามัน
เออ
เธอปรุงอีกนิดนึง
แต่ว่า
เธอเธอชิมดูน้ำซุปมันก่อนว่ามันแซ่บมันแซ่บไหมเนี่ยเป็นยังไง
อ่าได้
สมัคร
ลองดูว่ามันแซ่บหรือยัง
มันหอมหอม
หอมบักพริก
อหย่างหอมอีบ่แม่นหอมอีหยังนี่
หอมพริกหอมเนี่ย
เธอใส่อะไร
หอมหอมแดงหอมแขกอ่า
เออหอมหอมแขกจีน
อ๋อ
สวนเรามีเสียงน้ำตกด้วยนะครับ
อืม
เธอสามารถปรุงได้ขาดอะไรก็ปรุงได้
แซ่บไป
ฉันแซ่บแล้ว
เอาคิดคิดนาน <laughs> คิดนานคิดละมองอีก
ฉันแซ่บแล้ว
สีสันครับ ต้มแซ่บ
อืม
มันมีหม้อใหญ่นะครับแต่ว่าเรา
ตุนก่อนเนาะ
อ๋อมาชิมเออ นะครับ
มันได้แล้วนะลุงเด่นมันไม่เหนียว
ได้แล้วนะ อ่าน้องให้น้องพิมพ์ชิมหน่อย
เหนียวบ้างอะไรบ้างเนี้ย
จ้ะ
นิดหน่อย
จะได้เคี้ยวบ้างนะเนาะ
อืม
คนแก่นี่ก็ได้ใช่ไหมเหนียวเหนียวอย่างนี้ได้อยู่นะ
อืม ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อได้แล้วนะอ๋อพูดอย่างนี้เอาเปลี่ยนเรื่อง
เดี๋ยวบาเด้อ
มันหอมใช่ปะ
อืม
มันหอมอันนี้ติเหรอนี่เนาะ
นะ
แม่นหอม
หอมเหรอนี่อ๋อโอเคโอเค
หอมหอม
ครับเดี๋ยวตั้งกล้องกินข้าวกันต่อเลยครับ
หอมหอมหอม
มาเอา การนี้ตั้งกล้องกินจริงแล้วนะ กินให้อิ่มเลยนะที่นี้นะ อืมโอ
อืม้
ย
ยังหอมเลยโอ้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 
โอ้ยร้อนมากตอนนี้เวลากินกับหม้อไฟเราใช้ถ่านใส่ด้วยครับ อุ้ยตะกี้ผมแอบชิม อันนี้ขายได้เลยนะต้มแซ่บเนี่ย คือคือเนื้อส่วนนี้ บอกไม่ถูกมัน มันหอมนะ
มันมันมีเส้น เขาเอิ้นว่าอีหยังเฮ้อนี่
มัน มันมันเหนียวแต่มันก็กินได้ไหม
มันมันแบบว่า
จะใช่ไหม
จักจักสิว่าจั่งใด
เอาถ้วยไข่ถ้วยมันนี่ครับ
จะว่าอะไรดีจะว่าอะไรดี
ต้มแซ่บ แบบอีสานบ้านเรานะครับใส่ เนื้ออันนี้เป็นส่วนของ เนื้อสามชั้นวัว รู้แล้วล่ะเขาเรียกชื่ออะไร ที่เราบอกว่าสามชั้นสามชั้นเมื่อกี้คือ เออที่เราบอกว่าซวงข้างซวงข้างกันแหละ
ภาษา
เออ
ภาษากลางเขา
คือเนื้อเนื้อสามชั้นที่มันอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นหมูมันก็อยู่ตรงนี้สามชั้นนะครับ ตรงซี่ซี่โครงมันแหละ อืม
เป็นไงลุงเด่น
แซ่บเนี่ย ทำเองบอกชมเองเดี๋ยวคนอื่นจะว่าเอาให้สาวๆเขาวิจารณ์วิจารณ์ให้กัน ลุกไปแป๊บเดียวลิ้นพันกันแล้ว <laughs> ลุกไปแป๊บเดียวลิ้นพันกันเลย
นี่นี่อันนี้มันแข็ง
กินให้อิ่มๆนะ อืม รถบ้านก็วันสองวันนะครับต้องเด่น ลุ้นเล่นกับรถบ้าน ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นสองวันละ วันนี้เรียบร้อยละพรุ่งนี้ไปเอาเบาะใส่เหลือแหละเหลือแต่แบตเตอรี่ เดี๋ยวพาสาวๆไปกินข้าวบนดอยด้วย
อืม
เป็นยังไงนี่นะทำอย่างนี้แซ่บเนาะ
ชอบจ้ะ
อืม ครับก็ มันก็หนาๆนะมันก็แห้งๆก็ย่างกินกันไป เนี่ยเวลาเราก่อนที่เราจะย่างมันจะเล็กๆใช่ไหม พอเราย่างเสร็จมามันจะ มันจะใหญ่อย่างนี้เลยครับเห็นไหมนี่
มันหดเข่าเนาะเนื้อมันจะแน่นเขาอืมผักหอมมันแซ่บ
มันเป็นส่วนของสามชั้นเนาะ ครับมันก็ใหญ่ๆอย่างเงี้ย ไม่เหนียว
ไม่ดีได้บ้างเมืองมันออกมาดู
นี่ครับ
มันเป็นเนื้อ
ไม่เหนียว โดนหน้าคนนะไม่เหนียว
เหมือนเหมือนโดนความร้อนแล้วมันพองอ่ะ
ครับ
อืม
นี่เอาไปพล่าไปก็น่าจะอร่อยเนาะ
แมน
เอ่อน้องพิมบอกอยากกินพล่าอยากกินพล่า
ถ้าถ้าใส่บักแตงก็แซ่บ
อืมแม่นแม่นแม่นบักแตงเขาก็มีเนาะ
อ่า พล่าใส่แตงกวาอย่างงี้นะ
แมน
อืม
หอมเด้ล่ะย่างมากก็หอมต้มก็หอม
ใส่ข้าวคั่ว
ฉีกกินแบบเล็กๆเงี้ยอร่อย สดเลยนะเต็มที่เลยนะ
อืม
ลองชิมดูอันที่เหนียวเนี่ยอันนี้
ไม่เหนียวลงเด่นอันนี้นะไม่เหนียว
เอ็นเนี่ย อันนั้นอะไรก็ดีกินนะอันนี้ก็ดีกินอืม นุ่มฝากไว้ก่อนนะอย่าหยิบวันนี้นะ
อืมโอเคเอ้ามันเหนียวจังไหนวะมันเปียมันไงดอกขอจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
อืม ต้มแซ่บวันนี้สุดยอด ได้กลิ่นของอะไรนะ
หอมหอมแขกอันนี้เขาเรียกหอมอะไร
ไม่เอ๊ะ ไม่ใช่เอ๊ะหอมหอมก็หอมอยู่แต่ว่าพริกขี้หนูสวน บวกกับพริกป่น คูณสองครับ
อันนี้กรอบนอกนุ่มในคุณนะ มันไม่ได้เหนียวเลยเด้ อืมชอบ
วันนี้สาวๆเขา ไปไหนกันมาในวันนี้
ไป สี่วัคซีนเข็มสองมา
อืม
ไปรับเข็มสอง
ก็เลยไม่มีก็เลยไม่มีเวลาพักเบรกใช่ไหม
อ่า
เลยไม่มีเบรก
ตอนนี้พร้อมแล้ว
อืม
พ่อมาเด้อเด้อ
รถพร้อมแล้วคนพร้อม
ไปต่างประเทศยังได้ใช่ไหมตอนเนี้ย
ไปได้ <laughs> ไปบ่
ไป
ไป
อืมอืม สูตรนี้อร่อย ลองลองลองซื้อมาย่างดู ครับอร่อย
หรือว่าผู้ใดเพิ่นมีสูตรมักเด็ดๆเนาะ
ครับ
แต่เฮาว่าสิกินกับตำบักหุ่งกินกับอิหยังสิก็เลยบ่ได้บ่ได้ตำเคียงตำหยัง
อันนี้อันนี้หมักอย่างนี้ผมว่าอร่อย แบบคนแก่แบบผมแบบ เค็มๆแล้วก็มีความหอมเนื้ออย่างนี้ก็
โอ้ย
นุ่มๆนัวๆหวานๆนิดๆ
โอเคละ สุดลุงเด่น อืม อร่อยก็ได้ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าลุงเด่นกับทีมงานจะไปไหนต่อก็รอติดตามนะครับเดี๋ยว นาเล่หายไปหลายวันละ
อ๋อนาเล็กกับพ่อกัน
คงจะมีคนคิดถึงแล้วอืมนาเล่ก็ไป
นาเล็กก็ไปรับเข็มสองมาเหมือนกันวันนี้
ครับนาเล่ก็ไปรับเข็มสองมาเสียงอะไร
สัตว์เลี้ยงลุงเด่นหันแล้ว น่าจะตุ๊กแกหรือเปล่า
ตุ๊กแกไอเหรอ เสียงมันมีคนไออยู่ข้างหลังเมื่อกี้
ลุงเด่นเห็นตกใจเบิด
วันนี้ก็อาจจะได้เจอคลิปหน้าก็อาจจะมีนาเล่เข้ามาร่วมแจมนะครับนาเล่ก็พักผ่อนละนะนาเล่ไป เข็มสองมา ไปแล้วครับสำหรับ อี พี นี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว ลุงเด่นกับทีมงานก็ กินกันไปยาวๆก่อนส้มตำก็ยังเหลือเนื้อย่างก็ยังเหลืออีกสองชิ้นครับนี่ต้มแซ่บ
ลุงลุงเด่นเสียงไผไปทางไหนบ่
เฮ้ยเสียงใคร
คือไอคือเดี๋ยว
มันเป็นเสียงไอเหมือนคนเลยเนาะ
บอกว่าคนแก่คือกัน
เออไอเหมือนคนแก่เลยอ่ะ ถ้านี่ไออีกทีดิ ไม่รู้ไม่รู้ว่ากล้องจับเสียงไอได้ไหมเมื่อกี้ ขออีกทีนึง
ถ้าไอมาอีกเสียงเฮ็ดจั่งใดล่ะ
ก็เข้าไปจัดการเลยนะ <laughs> อยู่ ไปแล้วครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวจะพาสาวๆพานาเล่พายาทันไปกินไปเที่ยวที่ไหนต่อก็รอติดตามนะครับคลิปนี้ลุงเด่นกับทีมงานขอตัวไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านั่งกินกันไปยาวๆเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีโอกาสเรามาทำดูเนาะหญิงดาเนาะอร่อย แห้งๆอ่ะ
มันหอมเด่น
มันมันก็หอมดี เขาถึงเอาทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไง
อ่า
ถ้าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมันถึงจะหอมอย่างเงี้ยครับ กับแตงกวาอยู่เนาะ
กินกับข้าวเหนียวนี่ก็พอดีเลยนะข้าวย่างแล้วกับข้าวเหนียวเลย
อืม ครับอร่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ลมเย็นเราก็มาลงครัว ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ตกเย็นเราก็มารวมตัวที่ครัวลุงเด่น พากินพาเที่ยว